ตับพี่น้องตับ มา เสือเบิ่งเนี่ย เพื่อพี่เพื่อน้อง แจ่วขมๆ เพื่อพี่เพื่อน้องครับ ผู้กินเนื้อกินดิบเด้อ ขมติดลิ้นนะ เนื้อสดๆ ครับ จุเนื้อครับ จุเนื้อ สายของสด มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ แจ่วขมๆ ผักก็มีอยู่ครับ พริกสด กระเทียม เนี่ย เนื้อสดๆ เลย เนื้อเสือ เนื้อ แล้วก็มีตับนำ มา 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 แซ่บๆ นำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับผม จึงกึ่ง Channel เวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้อง ชวนพี่ชวนน้องกินซอยจุ๊ครับมื้อนี้ เนื้อสดๆ ใหม่ๆ มีเนื้อเสือนำ ติดมันติดเสือนำ เนื้อสดๆ แล้วก็มีตับ ผักก็สิมีกระเทียม โหระพา บักแตง พริกสด มาพี่น้องมา ก็ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินเนื้อ บ่กินดิบ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับ มา เสือเบิ่งเนี่ย เพื่อพี่เพื่อน้อง แจ่วขมๆ กระเทียมพี่น้อง ตับพี่น้องตับ มาพี่น้องมา มา เยี่ยม ตับสดๆ พี่น้อง เนื้อใหม่ๆ หวานๆ กินเก่งคือเก่าพี่น้อง กินผู้เดียวคือเก่า ข้าวเหนียวก็มี เสือครับ เสือ เนื้อติดเสือ แซ่บคือเก่าพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องครับ ผู้กินเนื้อกินดิบเด้อ ขมติดลิ้นนะ เอาพี่น้อง จั่งพ้อกันคลิปหน้าเวลาหิวเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ